สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งปั้มซัมเมอร์โซล่าเซลล์นะครับ ก็ปั๊มซัมเมอร์ที่ผมเลือกใช้จะเป็นยี่ห้อ ตัว Handuro นะครับ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่ สิบสี่จุดห้า คิว นะครับวันนี้ ก็หน้าตาของกล่องควบคุมเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว Handuro เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ น้ำ สิบสี่จุดห้า คิว ส่วนแผงที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ เป็น mono half cut cell นะครับผมก็โอเค ส่วนตัวปั๊มจะอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบก่อนที่เราจะเอาลง บ่อนะครับ อันนั้นก็จะเป็นบ่อบาดาลที่เจาะไว้ ขนาด สี่ นิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบ กันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำที่ได้ จะแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค มาเนี่ยเบื้องต้นมาดูที่นี่ก่อน โอเค อ่าโอเค น้ำไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่านั่นคือ โอเค ขณะนี้เรากำลังทดสอบปั๊ม submerse นะครับ อันนี้ submerse ที่เห็นอยู่นี่เป็น submerse ของตัว Handuro นะครับ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ความแรงอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า คิว นะครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบอยู่เป็นเวลา บ่ายโมง นะครับ สำหรับแผงก็จะเป็นแผงตัว สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ของพานาโซล่านะครับ อ่า อันเนี้ยแผง สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ ส่วนการทำงาน ตอนนี้รอบไม่โทษทีตอนนี้โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ นะครับ รอบอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ โดยเฉลี่ย แอมป์กินกระแสอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง แอมป์ ส่วนวัตต์ตอนนี้อยู่ประมาณ หกร้อย เก้าสิบ วัตต์นะครับ